โอนโอนยัง
โอนโอนแล้วครับ
เข้ายัง
มันโอนให้กูหนึ่งบาท
ตลกเหรอครับ ตลกไหมนะ ตลกเหรออย่าอย่าอย่ามาติดตลกไอ้เหี้ย เอ้ย ขอตังค์ไม่ให้เหรอเห็นเห็นสูตรไหมเห็นนูนไหม ขโมยรถมันไหม ไหนไหนมัน
โอ้เดี๋ยวกูโดน
เออกลัวเหี้ยอะไรอ่ะไหนไหนมันก็ไม่เอา <laughs> เลยดิขึ้นมาดิ อ๋อ เปิดไมค์กว้างแล้วบอกยืมรถก่อนนะพี่มาไปดิ
อะไรนะ
ขอยืมรถมาดิ
กว้างสุดแล้วเนี่ยกว้างสุดแล้วไม่ถึง
ขอดิ
อะไรครับ
ขอขอพี่ขอยืมรถก่อนนะครับ
นี่นะครับ ใครครับนี่
ขอยืมรถแป๊บนึงได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวผมไปไปพารถครับ
บางบางเขายืมรถบาง
ไอ้ไอ้ขยะ
เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้มันเกรียนเฮ้ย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  เฮ้ย โหล เบาเหรอ
พี่ขอเงินมันขอเงินมัน
ขอขอตั้งหน่อยดิ โหล
<laughs>
โหล
ฮัลโหลครับอยู่ไหมครับ ฮัลโหล
โหลโหลโหล
เฮ้ยเฮ้ยเขาให้ว่ะเฮ้ยไปเอาดิไปเอาดิ ไปเอาดิ เอาเอา
โหลพี่ตั้งหน่อยดิ ครับ ขอสองพันพี่
นั่นน่ะเขาให้เนี่ยไปเอาดิ อืม เอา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 ได้ได้ได้นะถืออาวุธมาอย่างนี้เอาดิเอาดิเอาดิเอาแม่งดิ เออ
เฮ้ยมึงไม่ลงมาช่วยกูอ่ะเฮ้ย
เอ้ยมึงก็เอาก่อนดีมาดิมาดิมาดิมามาดิไอ้เหี้ย
กูไม่ไหว
เอ้ย ขอขอตังค์ไม่ให้หรอเห็นเห็นสูตรไหมเห็นฮูดไหมเห็นฮูดไหม เอา เออเหี้ยไม้กูกี้คู่เลยไอ้เหี้ย ขอตังค์สองพันก็จบแล้วเว้ยให้ตังค์มันก็จบแล้วจริงๆ มันไม่ยากเลย โด ไปดีกว่าเว้ย จำไว้น้องไอ้เหี้ยแค่สองพันมามันก็จบไปตั้งนานแล้วเว้ยน้อง แม่งอย่าทำให้เรื่องยากเอ้ยเรื่องง่ายเป็นเรื่องยากดิน้อง ไปหาคอยนะเดี๋ยวมึง
มันต้องเรื่องง่ายทำเป็นเรื่องยากไม่ใช่เหรอ
อ่ะก็กูพูดถูกแล้ว
เอาเหรอ
อะ
มอมดี ตอมอ
อะไรนะ
บ้าบ้าบ้า เฮ้ยพี่ ชาย
โหลครับว่าว่าไงครับ
ขอตังค์สักสองสามพันได้ไหมครับ
มี
เอาเอาไปทำอะไรครับ
เอาไปใช้ครับ
แต่งแต่งตัวครับ ไม่มีตังค์แล้วพี่ ผมไปจกปูนโดนจับมา
ไอไอดีเลยครับ
หนึ่งสองหนึ่งครับ เอ้า
โอนยังครับ โอนโอนยัง
โอนโอนแล้วครับ
เข้ายัง
ถอยหลังมาดิ มันโอนให้กูหนึ่งบาท โอนให้กูหนึ่งบาท
เอาละครับ โอนโอนมาเท่าไหร่นะครับ
โอนให้กูหนึ่งบาท
อะไรอะไรนะครับ
โอนมาเท่าไหร่นะครับ
หนึ่งหนึ่งบาทครับ
เอาสามพันไม่ใช่เหรอครับ ผม
แป๊บนึงครับมีแต่เงินมีแต่เงินสดครับ
ผมตลกเหรอครับ ผมตลกไหมเนี่ย <laughs> ตลกเหรออย่าอย่าอย่ามาติดตลกไอ้เหี้ย สัตว์ อย่ามาติดตลกอย่ามาติดตลกเยอะไอ้เหี้ย <laughs> คนตีนนะไอ้สัตว์นู่น
อ่ะฮะ
ตังค์ให้ผมสองพันไหม
เอาไปทำอะไรคะ
ขาย
อ่ะแล้ว
เฮ้ยเพื่อนซื้อวอลดิเพื่อนเนี่ย
ถ้ามีตังค์ ไม่ไม่ทำงานเหรอคะ
ที่นี่ซื้อวอล
โดนเสียงโดนเสียง
ซื้อแล้วเนี่ยเหลือ
โอ้โหน่าสงสารจังเลย
เหลือแปดร้อยเนี่ย
แล้วทำไมไม่เอา คุณไม่ปล่อยจรวดแล้วเอาเอาของในที่ปล่อยจรวดไปขายแล้วคะ
โอ้ผมขายไปหมดแล้ว
อ๋อแล้วไม่มีเงินในธนาคารเลยเหรอคะ
ไม่มีเลยครับ
โอ้อนาถจังเลยอ่ะ
แล้วเวลาคนอื่นขอผมให้ไงผมขอไม่ค่อยไม่ใครให้หรอก
โอ้ โอ้
น่าน่าสงสารนะครับนะ
โหน่าสงสาร
อืม ก็น่าสงสารเลยคนแบบนี้
โอ้น่าสงสารจังเลยอ่ะ
ผมครับผมครับ
อืม
ทำไมเสียงมันเป็นงั้นวะ
stream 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 stream
เออพี่สุขาวพี่สุขาว พี่สุขาว พี่ครับ พี่
ค่ะ
พี่
ค่ะ
<laughs> เสียงเสียงมึงเนี่ย
ไม่ใช่เฮียเสียกูก็เฮียเอาแล้วฟูเรียไปไหนวะ เฮ้ย ใช่ของเราปะวะ
เรียกอะไรพี่เรียกอะไรพี่
รถ
ของเราไปจอดไว้ไหนวะ
พี่คนไหนอ่ะ
อันนี้ได้ควาย
ใช่เหรอ
เออ
โอ้โห
ใช่พี่ปะเนี่ย
ขโมยรถผมเหรอครับ
อ๋อไม่ผมเห็นไม่มีเจ้าของครับ
มีสิครับ
โทษทีครับโทษทีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมไม่รู้ว่าผมเห็นมันจอดอยู่นานแล้วไง
เดี๋ยวโดนเปิดนะครับระวังด้วย เดี๋ยวเอาแก๊งคุณนะ
พี่คนไหนเนี่ย
อ๋ออ๋อจะเอาไหม
ไม่ใช่แก๊งงานนิติประชาชนครับ
คิดว่าผมโง่เหรอครับ
ให้ให้ให้ผมบอกลุงรัฐไหม
บอกอะไรครับ
เอาผมขอโทษไปแล้วนี่ผมขโมยอ่ะผมก็เห็นมันจอดไม่มีใครนี่
ก็ผมต้องการค่าเสียหายอะครับ
อ่าแล้วคุณบอกไม่ไม่เป็นไรแล้วนี่ครับเมื่อกี้อ่ะ
จู่ๆก็มาขโมยรถอะผมบอกตอนไหนครับผมไม่ได้พูดนะ
แล้วคุณยืนแล้วคุณยืนตรงไหนอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
แล้วมีสิทธิ์ขโมยเหรอครับ
ตอนที่ผมเอาไปอ่ะ
มีสิทธิ์ขโมยเหรอครับ
อ่าแล้วมันมีกฎเหรอครับ
เอ้ามันเป็นรถผมอะขโมยสุ่มสี่สุ่มห้าได้ไงครับ
อ่า อ่าผมผมก็เอามาคืนแบบสภาพเรียบร้อยแล้วนี่ครับ
แล้วเอาไปทำไมอะครับทำไมไม่คิดครับตอนเอาไป
เอาก็ผมไม่รู้อะครับ
ก็จ่ายมาครับ
เท่าไหร่ครับ
สองหมื่นครับ
ผมมีไม่ถึงอันนี้ครับ
ก็ต้องมีให้ถึงครับ
ถ้ารอผมก่อนได้ไหมล่ะผมไปฟาร์มให้เอาเปล่า
ก็เอาของเพื่อนมาผสมสิครับมารวมกันนะ
แล้วถ้าผมเอาเพื่อนผมไม่เกี่ยวมันเกี่ยวที่ผมแบบ
เอาเอามาเอามาก่อนหมื่นหนึ่งก็ได้อะเอามาก่อนหมื่นหนึ่งก็ได้อะ
อ่าเพื่อนผมไม่เกี่ยวไงผมมีอยู่พันเดียว
ก็เอามาก่อนเอามาก่อนหมื่นหนึ่ง
ผมมีอยู่พันเดียว
น้องน้องไม่ต้องน้องไม่ต้องปะปะปะ
ตลกเหรอครับ
อะไรครับ
ผมไม่ได้ตลกอะไรครับ
ไอ อันนี้อ่าได้นะ
อ่าผมไม่ใช่เจเค ครับ ผมไม่ใช่ เจ เค ครับ
ผมไม่ได้ไม่ได้ถามครับ
ครับครับ
ผมต้องการสองหมื่นครับสอง
แล้วไปครับ
ไปไปพี่
หมื่นครับ
ปะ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 
ก็รอผมก่อนนี่ครับ
โอเค
น้องไม่ต้องนะพี่
ได้ได้ได้ อืม เอาเลยเนี่ยไอตัวนิ่งๆเนี่ยเข้าไปตีไหม อุ้มอุ้มเลยอุ้มเลยอุ้มเลย สองหมื่นไม่ได้เว้ยเฮียไม่ยอม
กูเองกูเอง
มาดิสัตว์ อุ้ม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  น้องคุณน่ะน้องเข้าเข้าไปก่อนดิเข้าไปก่อนดิ น้องน้องน้องคุณตีว่าผมก็รับสภาพแล้วกันนะครับไปไปน้องไป ไม่ต้องพูดมึงขอมันทำไมเฮียเหลือหนอ บอกจ่ายสองหมื่นมาก็จบแล้วเว้ยไอ้น้อง ไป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 ปล่อยตรงเขานี่ก็ไปเก็บต่อเว้ย ปล่อยตรงเขาเว้ย นี่มึงไอ้เนี่ยเข้าไปที่เข้าไปที่แล้วมึงเอาปล่อยศพมันไว้ตรงไหนเนี่ย ฮะ
ตรงนู้น
เออไปดิไปดิไปดิไปกลับไปที่กลับไปที่
ศพ
เอาต่อแม่งเลยเฮียแก๊งเฮียเนี่ย
ไปไหน
ไปตีมันต่อไงมีอีกสองตัวเนี่ย สัตว์เอ้ยเล่นกับใครไม่เล่นเว้ย ดีปุ๊บไม่ต้องอุ้มแม่งนะปล่อยโสแม่งมาแหละ เอ้ยเราเรา <laughs> เอาดิลงดิ อืม <laughs> เปิดตอรี่ครับคุณดูเปิดตอรี่ครับ